สวัสดีครับหมอรุจครับผมอ่านี่อ่าน journal ก็เลยมาแชร์เกี่ยวกับ basic เกี่ยวกับเรื่องหลุมสิวมีลักษณะอย่างไรนะครับลงลงในเจอ Journal American Academy of Dermatology Blue Journal เป็น journal ที่ top top ของ ทางด้าน dermato เลยนะครับอ่าคราวนี้มาดูกันที่หลุมสิวแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับผมหนึ่งแบบจิกใช่ไหมครับ ice pick นะครับสองแบบแอ่งกว้าง rolling นะครับสามแบบขอบชัดนะครับ boxcar acne scar นะครับแบบนูนก็จะแบ่งเป็น hypertrophic scar นะครับแล้วก็คีลอยด์แล้วก็ papular acne scar นะครับอ่าจะเป็นลักษณะนี้ นะครับแต่เราเรามาดูแต่ละอันกันนะครับอาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับขออภัย ice pick acne scar อ่า ice pick acne scar นะครับจะเป็นลักษณะคือยังไงคือจะเป็นลักษณะแบบจิกใช่ไหมครับคือกว้างนะน้อยกว่าสองมิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะเป็น V shape จิกลงมานะครับบนข้างมันจะมันมันจะลึกมากกว่านะครับอ่ามันจะลึกมากกว่า ความกว้างที่เห็นนะครับการรักษาเนี่ยอ่ามันเนื่องจากว่ามันอยู่ลึกนะครับต้องใช้ modality ที่เป็นลงไปได้ลึกนะครับ deep แล้วก็ focal collagen stimulation คือมันต้องลงไปได้ตรงบริเวณที่มี ลงลึกถึงตรงนี้เทคนิคที่เขาใช้ก็คืออาจจะใช้เป็น punch excision ก็คือตัดออกไปเลยปืดปืดนะครับตัดจึ๊กจึ๊กแล้วไปเย็บใหม่หรือว่าใช้ ที ซี เอ cross ใน paper เนี่ยได้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที ซี เอ เลยปัญหาของ ice pick จริงๆเนี่ยคือว่าอะไรเพราะว่า ice pick เนี่ยมันมีความในในคนเอเชียแล้วกันนะครับ paper เนี่ย American Academy เนี่ยก็จะเป็นฝั่งฝั่งผิวขาว ที่จะ skin type หนึ่ง type สองนะครับ การใช้ ที ซี เอ cross เนี่ยในคนเอเชียเนี่ยปัญหาคือเจอเจอรอยดำตามมาได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นรอยแดงนะครับกลไกของ ที ซี เอ เนี่ยของเขาก็คือจะไปใช้กรดเนี่ยนะครับลงไปทำให้เกิด chemical inflammation แล้วมันก็ทำลายพังผืดเก่าแล้วก็กระตุ้นการสร้างพังผืดใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าอะไรปัญหาข้อจำกัดคือ มันจะ มีรอยดำในคนเอเชียได้ค่อนข้างเยอะมากมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ย อาจจะเป็นข้อจำกัดที่ว่าเราจะหมอส่วนบ้างถ้าหมอที่หมอเคยใช้เนี่ยหมอจะไม่ใช้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมอจะใช้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ punch excision แล้วก็ suture closure เนี่ยก็เป็นวิธีที่ดีแต่ปัญหาคืออาจจะมีเป็นรอยบุ๋มอะไรต่างๆรอยนี้ตามมาได้อาจจะ ต้องเลเซอร์เก็บรอยอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเทคนิคอะไรที่หมอใช้อยู่สำหรับ ice pick เนี่ยนะครับหมอจะใช้ Ultra Deep Pico Technique คือจะใช้พลังงานของ Pico เนี่ยเน้นลงไปที่หลุมเป็นตามคอนเซปต์เขาเลย Deep and Focal Collagen Stimulation คือ เนี่ยครับเน้นตรงก้นหลุมเลย Ultra Deep Pico เนี่ยคือจะใช้พลังงานของ Pico เนี่ยลง สูงเน้นลงไปที่หลุมปึ๊บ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 ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ข้อดีคือไม่ค่อยมีรอยไม่ค่อยรอยดำตามมาน้อยกว่า ที ซี เอ เยอะมากนะครับสรุป ice pick คือแบบจิกนะครับอ่ามีการศึกษาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ คนที่สูบบุหรี่ด้วยนะอ่า ice pick เนี่ยจะพบในคนที่สูบบุหรี่เยอะนะครับ อันที่สองคือชนิด rolling acne scar นะครับ rolling เนี่ยเป็นแอ่งกว้างนะครับ มันมีความแอ่งกว้างแบบที่จืดอ่านะครับ เกิดจากพังผืดดึงรั้งเห็นไหมเนี่ยตืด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  wide depressed caused by tethering of นะครับ ซึ่งมันอาจจะดึงรั้งตั้งแต่ชั้นหนังแท้จนถึง subcutis คือชั้นไขมันได้เลยนะครับผมเป็นอาจจะเป็น M shape หรือว่าขนาดจะกว้างกว่า สี่ถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ ที่ที่จะแตกต่างกันก็คือว่าถ้าเกิดที่ทำไมอาจทำไมต้องพูดขนาดด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะแยกยากระหว่าง rolling กับ boxcar boxcar บางทีเนี่ยบาง boxcar มันจะขนาดเล็กความกว้างน้อยกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสี่ มิลลิเมตร แต่ rolling เนี่ยตั้ง สี่ถึงห้า มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผมอันนี้จะเป็นลักษณะคือ U shape ขอบจะชัดอ่าส่วน rolling มันจะเป็นลักษณะ M shape คือจืดจืดแบบนี้อ่านะครับมันจะมีจืดขึ้นมานิดหนึ่งจืดจืดนะครับ boxcar จะเป็น U shape แอ่งๆแบบนี้นะครับ rolling acne scar ลักษณะนี้นะครับอ่า rolling เนี่ยอ่า rolling เนี่ย greatest efficacy นะครับผมคือตอบสนองค่อนข้างดีสุดนะครับ response to best จะใช้ถ้าที่เขาแนะนำคือ ablative laser resurfacing ซี โอ ทู erbium YAG นะครับ หรือว่าเป็น repeat อ่า non ablative laser resurfacing ใช้หลายครั้งก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมที่จะจะเห็นว่าที่ต่างประเทศเนี่ยทางทางอเมริกาเนี่ยเขาใช้ ซี โอ ทู หรือว่า erbium ซึ่งมันเป็น ablative laser resurfacing กันเยอะ เพราะว่าอะไรสีผิวเขาไม่เข้มนะครับ สีผิว skin type หนึ่ง type สองเนี่ยการเกิดการผลข้างเคียงเนี่ยน้อยกว่าของคนเอเชียเหมือนที่หมอเคยบอกไปว่า ซี โอ ทู เนี่ย คือไม่ต้องพูดถึง deep deep ablative laser resurfacing เลยนะครับถ้าเกิดเป็น full face ablative ซี โอ ทู คือกรอทั้งหน้าเนี่ย ได้ผลดีไหมได้ผลดี แต่ว่าการหายของแผล การเกิดรอยดำรอยแดง หรือว่าการเกิด scar ตามมาเนี่ยค่อนข้างเยอะในคนเอเชียนะครับ แค่ขนาด fractional ซี โอ ทู เนี่ย คนเอเชียเนี่ยดำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีความข้อจำกัดในการใช้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนเทคนิคที่หมอใช้เนี่ยหมอจะใช้หนึ่งถ้ามีพังผืดอาจจะเป็น Subcision ร่วมกับการใช้ Subcision อย่างเดียวถามว่า Subcision อย่างเดียวได้ผลไหมได้ผลระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตัดพังผืดตรงนี้ใช่ไหมอ่านะครับ แต่ส่วนมากหมอจะ combine กับการใช้เลเซอร์เป็น pico laser นะครับ หรือว่าเป็น fractional อาร์ เอฟ microneedle ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจริงๆเนี่ยก็ ซี โอ ทู ธรรมดาก็ยังพอได้อยู่ แต่ต้องดูแลดีๆ มาก ๆ เลยนะครับ อันถัดมาคือลักษณะเป็นลักษณะ boxcar หรือว่าขอบชัดนะครับ ลักษณะจะเป็น U shape ลงไปเนี่ยปืดปืดปืดขอบจะชัดแอ่งลงมาแบบนี้เลย ไม่ใช่แอ่งโทษที เป็นคล้ายๆกล่องลงมาแบบนี้เลยนะครับผมขนาดเป็นลักษณะคือ round oval มันจะเป็นลักษณะเป็น round หรือว่าเป็นกลมๆก็ได้นะครับ vertical edge ขอบจะเป็นลักษณะเนี้ยจึ๊กลงมาแบบหน้าผาลงมาเลยนะครับ แบ่งแบบยังไง shallow นะครับ คือน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ย้ำว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะ ไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า เซนนะครับ อ่า ดังนั้นมันก็คือตื้นมากเลยนะ อ่า deep ก็คือมากกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็คือส่วนมากเนี่ยที่พบเนี่ยส่วนมากจะเป็น deep ละนะครับ นี่ลักษณะของเขานะครับ อ่า จริงๆเนี่ยหมอมีความรู้สึกมันรักษายากนะครับ การรักษาทั่วสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้เขาเรียกว่าตัดออกนะครับ punch excision คือตัดจึ๊กจึ๊กใช้ punch สมมติมันขนาดสามอ่าขนาดสามขนาดเนี่ยอยู่ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ ใช่ไหมครับ ถ้ามัน สี่ สี่ มิลเนี่ยอาจจะสามมิลเนี่ยอ่าแล้วก็ใช้ punch อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ตัดออก จึ๊กจึ๊กเสร็จแล้วก็ไงก็ก็เย็บปิดนะครับผม อันนี้เนี่ยปัญหาคือ มีโอกาสเกิดเป็นรอยบุ๋มหรือว่าเป็นรอยแผลตามมา คืออันนี้ไม่ไม่ได้เกิดทุกคนนะ แต่หมอต้องเล่าก่อนว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม อ่า แล้วก็ คนคนเอเชียเนี่ยมีโอกาสเกิดแผลเป็นเยอะกว่าทางฝรั่งค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคต่างๆเนี่ยมันเลยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ อ่า ถามว่านอกจาก punch แล้วมีวิธียังไงได้บ้าง เทคนิคที่หมอใช้คือหนึ่งหมอจะใช้ ablative laser คือพวก ซี โอ ทู เออร์เบียมเนี่ยเกลี่ยขอบก่อนนะครับ แล้วก็เกลี่ยขอบ อ่า แล้วถ้าเกิดมันเป็นเนื้อมันสีขาวมาก หมอจะใช้เทคนิค laser culling เป็นเทคนิคใหม่นะครับ ลดพื้นที่ผิวนะครับ อาจจะมีการ Subcision ร่วมด้วย แล้วก็กระตุ้นด้วยการใช้เป็นพวก picosecond laser หรือว่า fractional อาร์ เอฟ microneedle โปรแกรมนะครับผม ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แต่ตรง boxcar เนี่ยมีความยากนะ ยิ่ง deep boxcar เนี่ย บางคนเนี่ยลึกเป็น ห้า มิล ครึ่งเซนถึง แปด มิลก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องถ้าเกิดมีพังผืดดึงรั้งร่วมด้วย box กับ rolling เนี่ยอาจจะพบร่วมกันได้นะครับ แล้วอาจจะมีการ Subcision ร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นนี่คือเป็นการประเมินต้องประเมินก่อนนะครับผม